เนี่ย
โดนเลยอะ
โดนอะไรเธอ
โดนโป๊ะ
โดนโป๊ะ
เออ
ขอโทษโป๊ะเธอไว้ปลูกอะไรจ๊ะ
โป๊ะเอาไว้ปลูกผักบุ้ง
แน่อย่างนั้นฝากผักกระเฉดกรรมสิ
ว่าแค่นี้ก็ล้นตลิ่งแล้ว
แหมแล้วก็ทำโป๊ะเล็กเหลือเกินมากันสองคนเหรอ
มากันเยอะ
พอ พ่อคะ
นี่ เข้าใจผิดแล้วกูไม่ได้เป็นผอ.
ทำไมคะ
กูนี่ลิเกสว
วิลิเกสภาด้วยวุฒิสภา
สภา ไม่ใช่
สภา
สวลิเกสูงวัย
อ้าว
กูเนี่ยลิเก รุ่นอาวุโสโอเคแล้ว
เหรอ
ถ้าไม่50แล้วประกันไม่ได้นะ
เอาเข้าด้วยเหรอเนี่ย
ก็ต้องเข้าเส้นนี่มาด้วยกันสองคนสวยมากเชียวอีคนนั้นแต่งตัวอย่างกระตุกตาลมลุก แหมเป็นไงใส่ถุงเท้า เห็นแวบเดียวนึกว่านางเสือสอง
พี่จัดการเองสิ
แล้ว โบราณเขากล่าวไว้อันสตรีย่อมมีรู ช่างสวยหรูดูสง่าน่าหลงไหล ทำให้ชายทั้งโลกชะโงกไป
ว้าว
ชะเง้อมองหลงไหลจ้องรูเธอ รูมีไว้ให้ชายจ้องจับจิต บ้างรูนิดรูน้อยไม่ค่อยเสมอ รูมีไว้ให้ชายหมายละเมอ รูของเธอห้อยต่างหูดูสวยดี หูนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เฮ้ย
โอ้ย
หูอะไรมีบุญคุณเหรอ
เอาถ้าไม่มีหูมึงจะได้ยินไหมเนี่ย
อุ้ยเหรอ
เนี่ยเขาเรียกพระคุณหู
พูด
มึงเนี่ยหนอยอยากกตัญญูรูหู
พูดจะเสียวรูเลย
เอา
อะไร
แม่เป็นไงขนาดยังไม่ทันได้กันนะได้กันไม่ท้องแล้วมึงอะ
ไม่ท้องทำไม
ทำไมอ่ะ
เอาก็มันใส่ห่วงแล้ว
บ้านี่แฟซ่า
ต้มหู
แฟชั่น มาทำไมเนี่ยมาทำไม
ไปบอกสิงคาตราชานาตยาจะขอขึ้นเฝ้า
โอ้โห อีสาวบางโพนี่มึงโก้จริงๆสวยไปทุกสิ่งละหนิงดีไม่หยอกเดี๋ยวเยี่ยวไม่ออกนะอีสาวบางโพ
มาเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนใจ ย้ายมาบ้านแหลมละ
มึง
เฮ้ยเอามาพืชเปล่ารู้สึกแถบเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเยี่ยวขั้นยีเนี่ย
เฮ้ย หยอดน้ำมันหน่อยไหมวะ
เอามาพืชแน่เลยรู้สึกแถบเดียว
มาบอกสิงคาตราชานาตยาละมาขอขึ้นเฝ้าครับ
ไปบอกกับนาตยาสิงคาตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
โอ้โห เนืดทิ้งเนืดเท่งเนืดจะชะเนืดเท่งเนืดเท่งเนืด
ลงไปคุยกับมันสิ
เนืดจะเท่งเนืดเท่งเนืดแหมรุ่นมึงแลบเลยที่นี่ มาบอกกับนาตยาสิงคาตราชาและไม่ให้ขึ้นเฝ้า
เฮ้
ไปบอก ราชา
แม่
นาตยาก็ขอเข้าเฝ้า
แม่เฮ้ชะเชะเฮเฮเฮ
ใจแล้วนะ
มาบอกสิงคาตราชานาตยาเรามาขอขึ้นเฝ้าครับ ชะเฮ
ไปบอกกับนาตยาสิงคาตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
แม่ โอ้โห
จัดจานเลย
มาบอกกับนาตยาสิงคาตราชากำลังชักเฝ้า
บ้าจริงหรือเปล่าวะ
แม่เอาแม่ทัดใจหายแวบเลย
อะไรของมันวะ
ทะลึ่งเปล่า
ทะลึ่งที่ไหน ว่าวนี่มันก็ต้องชักกันมั่งเซ่เนี่ยหมดฝนแล้วลมหนาวเริ่มเข้าแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ทะลึ่งแล้วว่าวนี่เป็นของประจำโลก
จริงอะ
สนามหลวงเวลาหน้าหนาวนี่ชักกันให้เกลื่อนสนามหลวง
เหรอ
ถ้ากูทะลึ่งไม่ทะลึ่งทั้งสนามหลวงหรืออีนี่
บ้าหน้าหนาวชักก็แข็งหรอก
อืม
อัพเคยชักประจำเคยชักประจำ
นะชักที่ไหนวะ
ชักในห้อง
ขึ้นไหมล่ะ
ขึ้น
มันไม่มีลม
กูเอาพัดลมเป่าเอาไม้ค้ำเอาไว้
โอ้แล้วรู้เรื่องไหมเนี่ยว่าไง
เขาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
นี่
อยากขึ้นเฝ้าเหรอข้างในข้างใน
องค์หญิง
พูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักทีเลยแล้วก็ไม่ได้เรื่องทั้งสามคนหญิงจัดการเองดีกว่า
ใช่
แม่
กำลังหนุกเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
มึงไล่กลับไปแล้วใช่ไหมไอ้หมอก
เรียบร้อยพะยะค่ะ
ไม่ได้เล่ห์ ก็ต้องได้กล
เอาวะ
ไม่ได้มนต์ก็ต้องได้คาถา
ใช่
ดูซิว่าบุรุษผู้สูงศักดิ์แบบนี้ เจอสตรีมันจะอ่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ให้รู้เดี๋ยวให้รู้
จับตัวเจ้าพี่ไหมคะ
นั่นไง
ลุ้นมาลุ้น
เจ้าพี่
เตรียมถ่ายคลิป
กราบดาบได้ไหมคะ
นาตยา
ถ่ายไปทำอะไร
นี่ใครเป็นผู้อนุญาตให้เจ้าเข้าเฝ้าพี่
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีใครอนุญาตเลย
ทหารนะสิ
ถ้าทวารอยู่ด้านหน้าหญิงก็เดินเข้ามาหาด้วยใจคิดถึงนี่ไหมคะ
ไอ้หมอก
เอาวะ เหตุการณ์ปกติเรียกทำไมแล้วหมอกตกใจเลยหมอก
ปกติบ้านพ่อมึงอะสิ
ทำไมล่ะหมอกตกใจนี่ดีนะอย่าให้หมอกหงอย
โอ้ล่าเริงดีกว่า
เหรอ
มันเป็นยังไงวะ
เจ้าพี่ไม่เห็นต้องโกรธเลยไหมคะ ก็มาหาด้วยใจคิดถึง ทำหน้ายิ้มยิ้มหน่อยสิไม่มีใครบอกเหรอ ว่าหน้าเจ้าพี่น่ะเหมือนกับตันภูทะเนศหงมานพยิ้มบ่อยๆนะเหมือนจะตาย
นั่นไง
จริงเหรอ
ไม่เชื่อก็ถามพี่ๆแม่ๆที่เพชรบุรีดูสิ
แต่ก่อนคนที่บ้านมันก็พูดอย่างนี้นี่แหละว่าเหมือนกับตันเดี๋ยวนี้มันบอกว่าเหมือนใต้กง
อ้าวพระองค์เหมือนกับตันหม่อมฉันเนี่ยเหมือนว่าน
วันธนกฤษเหรอ
ว่านจือเหลียง
หางจระเข้
แล้วก็คือนักร้องดังเหมือนกันเจ้าพี่เบคะหญิงจะไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน โอกาสมันอำนวยแบบเนี้ย เจ้าพี่ว่าหญิง
จะได้ไหม
โตหรือยังเบคะ
แน่
บอก
ถามชอบกล
มึงช่วยตอบพระน้องกูหน่อยสิว่า
ครับผู้หญิง
ตอนนี้เขาโตหรือยัง
สงสัยว่าโตหรือยัง
เออ
ผู้หญิงเราก็อย่างนี้เนี่ยพอเกิดใหม่ๆนะขี้อ้อน